โอเคนะครับ ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับผมอยู่กับผมนะฮะ OVERCASTZ นะวันนี้จะมาแจกโปร Among Us แบบในคอมนะฮะแล้วก็มาอธิบายแบบละเอียดด้วยนะครับ ก็โอเคนะครับ ก็โหลดโปรมานะครับ จะได้เป็นไฟล์นี้โคชื่อไฟล์โควิดนะครับ แล้วกดคลุมดำนะฮะ แล้วก็กดคลิกขวากด extract here นะครับ เอ้ย extract file นะครับ อ่าใช้ WinRAR แตกไฟล์นะครับ โอเค ไปหาโหลดกันเองนะ WinRAR โอเค กด extract file กดโอเคนะครับ จะได้นี้มานะครับโควิดนะฮะ อ่ะ กดเข้าไป เราจะเจออย่างนี้ แล้วกดที่โควิดนะฮะ แล้วกดคลิกขวานะฮะ แล้วก็กดเอ่อ send to แล้วก็ desktop โอเค แล้วก็ออกเนาะ แล้วก็ปิดไวรัส อ่า แอนตี้ไวรัสด้วยนะครับ นี่ของผมปิดแล้วเนาะ ปิดอันนี้นะครับ โอเค แล้วก็ไปที่เลื่อนลงมาข้างล่างนะ exclusion add on remove exclusion นะครับ ให้เรากด add an exclusion กดปุ๊บ แล้วก็กดโฟลเดอร์ครับ แล้วก็ไปที่โฟลเดอร์โควิดนะครับ อ่ะ อันนี้กด select folder ปุ๊บ กด yes นะครับ แล้วก็กดอีกนะครับ แล้วก็ไปที่เขียนว่าไฟล์นะครับ แล้วก็ไปที่โฟลเดอร์โควิดนะฮะ กดดับเบิลคลิกเข้าไป แล้วก็กดโควิดนะฮะ กด Open เรียบร้อย แล้วก็กดอีกนะครับ กด add แล้วก็ไปที่ไฟล์นะครับ ไปที่ desktop นะครับ แล้วก็กด COVID shortcut กด Open นะครับ โอเคนะครับ เท่านี้ก็เรียบร้อยแล้วครับ ที่ผมทำอย่างนี้คือไม่ป้องกันไม่ให้มันถูกลบนะครับ อ่า โอเค จากนั้นแล้วก็เข้าเกม Among Us นะฮะ อ่ะ เวอร์ชัน เก้าจุดเก้า นะฮะ ที่ผมเล่นนะ อ่า ถามว่าทำจอเล็กยังไง กด Alternate บวก Enter นะครับ เดี๋ยวผมทำให้ดูแป๊บหนึ่งนะรอเข้าเกมแป๊บหนึ่งเอาค้าง โอเคนะครับ นี่ฮะ Alternate บวก Enter นะฮะ อ่ะ อย่างนี้เลยนะ โอเค โอเค แล้วก็ อ่า เปิดโปรขึ้นมา กด yes อ่า อันนี้คือ inject เรียบร้อยแล้วนะครับ ผมจะอธิบายไล่อธิบายแต่ละฟังก์ชันนะ importer เป็น importer นะครับ ก็เปิดตอนไหนก็ได้เนาะ Kill cooldown ก็คือ เอ่อ ไม่มี kill cooldown กดฆ่ารัวๆแล้วก็ infinite range ก็คือกดแบบมันจะวาร์ปไปฆ่าทุกคนเลยนะ ถ้าเรากด Q นะ เออ มันจะวาร์ปไปเลย ไม่ว่าเขาจะอยู่ไกลแค่ไหนนะ ถ้า imposter ก็คือทำ quest ทำ quest ให้เสร็จทุกอย่างนะครับ Ignore wall ก็คือฆ่าทะลุกำแพงได้ Infinity Sabotage ก็คือกดตัดไฟตัดอะไรพวกนี้กดได้ unlimited เลยกดรัวๆได้ Kill Imposter ก็คือปกติถ้าเราเป็น imposter เราจะฆ่า imposter ไม่ได้นะครับ แต่อันนี้ถ้าเราเปิดอันนี้เวลาเราเป็น imposter เราสามารถฆ่าเพื่อนตัวเองได้ที่เป็น imposter ได้นะครับผม อันนี้ไม่แน่ใจคืออะไรนะครับ โอเค อันนี้ก็คือเห็น imposter เอ่อจะเห็นโดยการ อ่า ชื่อคนคนนั้นจะเป็นสีแดงนะครับ อ่า Super Vision ก็คือมองเห็นไกลขึ้น ปกติตัวเราจะเป็นแสงสว่างนิดเดียวนะฮะ ถ้าเปิดนี้จะเห็นไกลขึ้นนะครับ See Ghost เห็นผีคนก็คือเพื่อนเราที่ตายไปแล้วนะครับ แล้วก็ See Ghost Chat ก็คือเห็นแชทแชทคนที่ตายไปแล้วคุยกันอ่ะ เออ แชทผีอ่ะ เออ อ่ะ ตรงนี้ก็คืออันนี้ใช้ไม่ได้ ใช้ไม่ได้ อันนี้ก็คือ อ่า สามารถสแปมแชทได้ไม่มี cooldown ในการเขียนแชทนะ Double Host อันนี้ก็คือ อ่ะ จะอธิบายแล้วนะ Double Host ก็คือสมมุติว่าเราเลือกโหมด Imposter หนึ่งคน แล้วเราเปิดโปร Imposter ทำให้เราได้เป็น Imposter มันก็จะกลายเป็นสองคนใช่ไหมครับ อ่า อย่างนั้นเราต้องเปิด Double Host เนาะ คือถ้าเราแบบ อ่า สมมุติเลือกโหมดหนึ่งคน Imposter หนึ่งคนแล้วเราได้เป็น Imposter คนเดียว ก็ไม่ต้องเปิด Double Host นะฮะ อันนี้นะ เออ Double Host อันนี้นะ ก็ แต่ถ้าเราเลือกโหมด เอ้ย สมมุติว่าถ้าเรา แต่ถ้าสมมุติว่าเราเลือกโหมด Imposter หนึ่งคนแล้ว ตอนเริ่มเกมเห็นว่ามี Imposter สองคน ก็คือมีเรากับอีกคนนึง ให้เราเปิด Double Host นะครับ เออ โอเค Infinity Click Vote เหมือนจะใช้ไม่ได้นะครับ อันนี้ก็ไม่รู้ อันนี้ Wall Hack ทะลุกำแพง Unlock Item คือ Unlock ชุด Unlock ทุกอย่างนะครับ โอเค เริ่มเลย ผมจะเข้าห้องนี้แล้วกัน Dead Shot เอา เอาเต็มรัวๆเลยครับ โอเค เปิดไปเลย Ignore wall นี่นะ มันจะมีปุ่มนี้ขึ้นมาเลย ถ้าติดนะ นี่ สว่างขึ้นมา ก็ เอ่อ เปิด wall hack โอเค เดี๋ยวโชว์ทะลุให้ดูเลย อ่ะ นี่ ทะลุได้เนาะ มานี้ โอเค อ่ะ ถ้าเป็นอย่างนี้ให้เราเปิด double host นะ เปิดปุ๊บ โอเค นะครับผม ผมเปิด VSync แป๊บภาพมันแตกอะโอเคนะครับ ก็เดี๋ยวผมจะโชว์ให้ดูนะ กด Q รัวๆ ให้ sabotage ก่อนนะ นี่นะ กด sabotage รัวๆเลย กดทุกอย่างเลยนะ นี่ นี่ แล้วก็เรียบร้อย ชนะจบเกม <laughs> ง่ายไหม ง่ายไหม เนี่ย เรียบร้อยนะครับ อ่ะ พอเราจบเกมแล้วก็ปิด double host ไปก่อนนะครับ อ่ะ ปิดไปก่อนเนาะ พอเข้าเกม ถ้ามันมี imposter เกินมาหนึ่งคนก็คือเราให้เปิดนะฮะ <laughs> เอ้ย เอ้ย โดนจับได้ว่าแฮกแล้ว ออก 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 โดนจับได้ว่าแฮกละ โอเค สี่สามสองหนึ่ง อ่า เรามาดูกันว่าจะต้องเปิด double host ไหม เปิดนะฮะ เกิดมาหนึ่งคนก็คือเรานะฮะ โอเค พอเข้าเกมแล้วเปิดนะฮะ อ่ะ รอบนี้ผมจะเล่นแบบ แบบยื้อๆหน่อยแล้วกัน ไม่เหมือนเมื่อกี้ อันนี้ตะกี้คือโชว์เฉยๆ นะครับผม โอเค แล้วแรกผมจะตัดออกซิเจน แล้วก็ communication นะครับผม นี่ฮะ ดูดูดู ทำ task เสร็จหมดแล้วนะครับผม <laughs> คือทำ quest เสร็จหมดแล้วอะเออ เนี่ย เออ ทำเสร็จทุกอย่างเลยนะครับ ไม่มี quest ทำละ เอ้ย เอ้ย ทำไมไอคนนี้มันไม่มีชื่ออะ ฆ่าแม่งเลย อ้า อ้า กูจะฆ่าอีกคน เกิน โทษครับพี่ เดี๋ยวอ่ะ ชิปหายแล้ว เออ เนียนๆไปก่อน เนียนๆไปก่อน ก็โปรนี้ถ้าเราตายเป็นผีแล้วเรายังสามารถฆ่าคนได้นะ ถ้าเราเปิดโปร Imposter นะ เออ แต่ยัง ยัง ยังสามารถฆ่าได้นะ พิงค์เหรอ อีก yellow อ่า พูดคนตายไม่มีสิทธิ์พูดนะ คนตาย คนตาย คนตายพูดได้ไง ถามหน่อย วายวายวาย ไอ้เช่นี่งงเลย เนี่ย โดนฆ่าทะลุกำแพง โอเค โอเค skip skip ละกัน เดี๋ยว เดี๋ยวผมจะ อ่า สาธิตให้ดูอีกตอน ตอนตายแล้วฆ่า ฆ่าคนได้เนาะ โอเค ไอ้เช่นนี่ไม่โหวตอีกละ ไอ้สีเขียวอ่อน เอไลม์ โอเค อุ้ย ไอ้เช่นนี่โดนเตะเลย โอเค ผมจะเล่นแบบเล่นลิ้นหน่อยแล้วกัน <laughs> โอเค อ่ะ ชนะเฉยอ่ะ What ชนะเฉย โอเค ไปห้องไหน โอเค แต่รอบนี้ผมจะลองตายนะฮะ แล้วก็เป็นผีฆ่าคนนะฮะ โอเค รอ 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 โอ้อ่าแล้วเขาเข้าออกกันทำไมวะเนี่ย โอเค โอเค ต้องเปิดไหมเนี่ย เปิดครับ ผมไม่แน่ใจว่าเปิดค้างไว้ได้เปล่านะ ผมจะทำแบบนี้ชัวร์กว่า เอาโอเค ผมจะลองฆ่าไอ้ตัด อ้าว โอ้เป็นอะไรวะ ออกกันอยู่นั่นแหละ โอ้ อย่างเอ๋ออะไอ้อยู่ดีก็ออกกัน เคมาละ อืม ไอ้พวกนี้แม่งกวนตีนละ คนเอเชีย เซิร์ฟเอเชียนี่มันคนออกเยอะจริงๆ โอเค ส่วนใหญ่ต้องได้เปิดตลอดเลยนะฮะ เพราะผมดวงไม่ดี ไม่เคยได้เป็น impostor บ่อยๆกับเขาบ้างเลย โอเค เดี๋ยวผมจะฆ่าคนต่อหน้าต่อตาทุกๆท่านเลย อ่า ชิบหายละ คนมันน้อย โอเค ฆ่าไอคนนี้ละกัน อ้าว แล้วไม่มีใครเห็นอีก อ่ะ ฆ่าคนนี้ละกัน อ่ะ โอเค report เลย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  ทำกันด้วยนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ